อยากให้อธิบายความหมายของคำว่ามะฮ์รอมหมายถึงใครมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไร
ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะได้อธิบาย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วคำว่ามะฮ์รอม ในหลักการของศาสนาเนี่ยมันหมายถึงอะไรเพราะบางคนสับสนนะ บางคนสับสนว่าเอ๊ะตกลง
บางคนเอาไปให้ใช้ตอนเดินทางอย่างเดียวอาจารย์
คำว่ามะฮ์รอมเนี่ย มันหมายถึงอะไรยังไงเดี๋ยวเปิดผมโน้ตเอาไว้นิดนึงเดี๋ยวขอดูตรงนี้เพื่อจะได้ไม่ เขาบอกว่าอย่างนี้ <coughs> คำว่า มะฮ์รอม ในทางความหมายเนี่ย มันหมายถึงสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้าม หมายถึงฮารอมก็ได้หมายถึงมุฮัรรอมก็ได้
อืม ครับ
มะฮ์รอมเนี่ยนะ ซึ่งพอเวลามาดูในความหมายทางวิชาการน่ะหมายถึงว่า มุสลิมทุกคนน่ะกุลลุมุสลิมินอากิลินบาลิกินยะฮะรุมุนิกาฮุฮูฮุรมะตันมุอับบะดะตัน
อืม
บิซาบะบีกอรอบะตินเอารอฎออินเอามุซอฮะเราะห์ เขาบอกว่ามันหมายถึงมุสลิมทุกคน
ครับ
ที่ อากินบาลิก และ เป็นที่ต้องห้ามในการที่จะนิกะห์กับผู้หญิงคนนั้น
อืม
ซึ่งเป็นการห้ามแบบตลอดไป มันมีห้ามแบบสองอย่างนะใน
อืมอืมอืม
ห้ามแบบมุอักกอตัน
ครับ
ฮุรมามุอักกอตาเนี่ยห้ามเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งด้วยกับการมีสาเหตุ
อืมอืม
กับการห้ามตลอดไป ห้ามตลอดไป แต่นี่การห้ามมุอับบัดภาษาเราเขาเรียกมุอับบัด บิซาบาบีกอรอบะตินเป็นการห้ามด้วยสาเหตุแห่งความเป็นญาติใกล้ชิด
ครับ
เอารอฎออินหรือด้วยการร่วมดื่มน้ำนมเดียวกัน
อืม
เอามุซอฮารอเตนมุซอฮารอนี่แปลว่าหรือเกิดจากการแต่งงาน
ครับ
การแต่งงานเนี่ยมันเป็นมุซอฮารอนะซึ่งมันจะมีคนที่เกี่ยวข้อง
อืม
อย่างเช่นพ่อสามีแม่สามี
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับลูก อันนี้คือมุซอฮาเราะห์ นั่นแปลว่า มะฮ์รอมคือมุสลิม ที่อากินบาลิก และคนคนนั้นเป็นที่ต้องห้าม สำหรับผู้หญิงคนนี้ในการที่จะแต่งงานกับนาง โดยเป็นการห้ามแบบตลอดกาล
อืม
ด้วยสาเหตุ3ประการคือ1สาเหตุแห่งความเป็นญาติใกล้ชิด
ครับ
2สาเหตุแห่งการร่วมดื่มน้ำนมมารดาเดียวกัน3สาเหตุจากการแต่งงาน
อืม
อันนี้คือมะฮ์รอมก่อน
ก็ ดื่มนมนี่เขานับเป็นอะไรนะอาจารย์
นับเป็นครั้ง
กี่อิ่ม เป็นครั้งใช่ไหม
เป็นครั้ง ดื่มนมเนี่ยมีเงื่อนไข2ข้อ หนึ่งก็คือเด็กคนนั้น จะต้องอยู่ในช่วงวัย2ปีแรก
อืม
ฟิตอมก็คือยังไม่กินอะไรนอกจากน้ำนม
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยก็มีขีลาฟนิดหน่อยปราชญ์บางคนก็บอกว่า ถ้าตราบใดยังกินนมอยู่ไม่กินอะไรเลยยังไม่หย่านมอ่ะ
อืมยังไม่หย่านม
ก็ยังอยู่ในเงื่อนไข
อืมอืม
แต่ถ้าหย่านมแล้วถึงแม้ว่าจะต่ำกว่า2ปี ก็ถือว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขแล้ว
ครับ
<coughs> ทีนี้มันต้องกิน5ครั้ง
อืม
ในหลักการบอกว่าต้องกิน5ครั้งแล้วเด็กเนี่ยเด็กที่อายุของเด็กนั้นเนี่ยคือต้องอยู่ใน2ขวบแรก2ปีแรก
ครับ อืม ครับ
ไอ้กรณีอย่างเนี้ย ที่ผมให้คำว่าครั้งเนี่ย โดยที่ไม่บอกว่าอิ่มหรือไม่อิ่มเนี่ยเพราะว่าโดยธรรมชาติของเด็กเวลากินนมเนี่ย เขาจะต้องกินจนกว่าเขาจะพอ
อืม
เข้าใจไหม
ก็เลยนับเป็นครั้ง
ก็เลยนับเป็นครั้งซะ
อืมอืม
ส่วนว่าถ้าเขาหยุดหายใจ แล้วก็เขากินต่อเนี่ยอันนี้ยังไม่นับครั้ง
ยังไม่นับครั้ง
เป็นรวมกัน
ครับ
อันนี้เป็นกว้างๆแล้วกันนะ
ครับครับ
ทีนี้มาเป็นอย่างนี้เนี่ย <coughs> มันก็ต้องถามว่าเอ๊ะ ถ้าอยู่ในความหมายเนี่ย จะสังเกตว่ามันมีคนหนึ่งที่ไม่เข้าอยู่ในความหมาย ตะกี้บอกใช่ไหม
อืม
ห้ามนิกะห์ตลอดไปฮะ
ครับ
แต่มีคนหนึ่งที่เป็นมะฮ์รอมแต่ไม่ห้ามนิกะห์ สามีไง
สามี
สามีจึงเรียกมะฮ์รอมในเชิงความหมาย
อืม
เพราะเขาคือคนที่คนแรกที่จะต้องเดินทาง
ครับ
ผมบอกกับคนที่เป็นภรรยาก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามีความครบถ้วนสมบูรณ์ ในเงื่อนไขที่จำเป็นผู้หญิงนะภรรยานะจำเป็นจะต้องไปฮัจญ์แล้ว
ครับ
สิ่งที่จำเป็นตามมาคืออะไรรู้ไหมพี่น้อง จำเป็นที่สามีจะต้องไปกับภรรยา
เป็นมะรอม
ถึงแม้ว่า ครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุนัต
สุนัต
ของสามีก็ตาม
อืม
เพราะการเดินทางไปของภรรยาเป็นวาญิบ
ครับ
อันนี้ให้เข้าใจตรงนี้ก่อน
อืมอืม
ผมกำลังจะโยงไปบอกว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะภรรยาฉันวาญิบแล้วแต่ฉันเป็นสุนัต ถ้าท่านไม่ไปท่านจะต้องให้คนที่ดูแลนางไป
ลูกเนี่ยอืม
แต่ว่าหลัก ก็คือ วาญิบที่สามีต้องติดตาม
ครับ
ต้องดูแล อันนี้พูดถึงสถานะของสามีก่อนนะ
อืมอืม
ส่วนไปแล้วส่วนภรรยาจะไปโดยไม่มีอันนี้อีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวจะคุยกันมา
ประเด็นหนึ่ง
<coughs> ทีนี้ มาคุยตรงนี้ก่อนว่าทีนี้พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยพี่น้องเข้าใจนะครับเพราะบางคนสงสัย พี่เข
พี่เขย
ยเนี่ยเป็นมะฮ์รอมได้ไหมเพราะเขาแต่งงานกับฉันไม่ได้
อืม
พี่เขยไปว่าอะไรพี่เขยไปว่าสามีของพี่สาว
ครับ
จริงไหมสมมุติว่าคนคนนี้เป็นน้องสาว
อืม
พี่เขยคือสามีของน้องสาว แน่นอนในเวลานั้นอ่ะ ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยที่เป็นสามีของพี่สาวเนี่ยแต่งงานกับน้องไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะศาสนาห้ามในการที่จะให้คนคนหนึ่งแต่งงานทั้งน้องสาวและพี่สาวในเวลาเดียวกัน
ครับ
ทีนี้คำถามคือสถานะต้องห้ามแบบเนี้ย มันอยู่ตลอดไปหรือมันอยู่เพียงช่วงเวลา
ช่วงเวลา
หมายความว่าถ้าผู้ชายคนนี้หย่าพี่สาว
อืม
แปลว่าเขาสามารถแต่งงานกับน้องสาวได้
ครับ
ด้วยเหตุนี้เนี่ยในศาสนาถึงบอกว่าต้องเป็นมุอับบัตไง
อืม
ต้องตลอดไปไงบุคคลที่แต่งงานกับเราไม่ได้ตลอดไปนั่นคือคนที่เป็นมะฮ์รอมเรายกตัวอย่างเช่นพ่อเรา
ครับ
ปู่เราคนที่แต่งกับเราไม่ได้ท่านลองนึกสินะ ลูกของเรา ใช่ไหม
อืมใช่
พี่ชายเราน้องชายเราที่มาจากพ่อแม่เดียวกันที่เป็นพ่อเดียวกัน เหล่านี้เป็นคนที่เป็นพี่น้องกันพี่น้องที่ร่วมพ่อแม่พี่น้องร่วมบิดาพี่น้องร่วมมารดาเหล่านี้คือพี่น้อง
อืม
ที่แต่งงานกันไม่ได้ตลอด
ครับ
ฉะนั้นในศาสนาจึง จะได้ไม่สับสนแต่นี้การแต่งงานที่ไม่ได้ตลอดเนี่ยหนึ่งสาเหตุแห่งกอรอบะห์ก็คือการเป็นพี่น้องไง
อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เรามาดูนะว่าในถ้าเกิดว่ามันมาจาก ทางนาซับนะทางเชื้อสายเนี่ย ศาสนาบอกว่ามีทั้งหมด6กลุ่มด้วยกัน
อืม
หนึ่งก็คือทางด้านบนก็คือ พ่อ ปู่
ปู
ไล่ขึ้นไป อันที่สองคือทางด้านล่างลงมาก็คือลูกหลานเหลนโหลน
อืม
เสร็จแล้วทางด้านข้างๆแปลง่ายๆพี่น้อง
ปี
ใช่ไหมพี่น้องทางด้านบนก็เรียกอุซูลฟูรุก็คือลูก
ใช่ อืม
แล้วก็ฮาวาชีคือพี่น้องแหละตอนนี้พี่น้องนะครับเป็นอาเป็นลุงเป็นอันนั้นไปทางด้านพี่น้องพ่อพี่ใช่ไหม
อืมใช่
มันจะเป็นทางนั้นไป ส่วน ในทางอะไรครับ ในทาง มุซอฮาเราะห์เนี่ย แปลว่าเมื่อเราไปแต่งงานแล้วเนี่ย คนที่จะเป็นมะฮ์รอมกับเราได้ตลอดคือใคร คือพ่อสามี จริงไหม
ใช่
คือพ่อของสามีสองลูก ลูกของสามี
ครับ
อันนี้แน่นอนที่สุดเขาเป็นมะฮ์รอมเราได้อยู่แล้ว
อืม
อาจจะมีคือเวลาเขาเป็นลูกใช่ไหม แล้วเราไปแต่งงานกับพ่อเนี่ยแปลว่าฮุกกลมเราคือแม่เขาเขาคือลูกเรา
เป็นลูก ใช่
ฉะนั้นกรณีอย่างเนี้ยเพราะเราไปเป็นแม่เขาในฐานะที่ไปแต่งงานกับพ่อไปแต่งงานกับพ่อเขา
อืม
งั้นกรณีนี้ก็คือครับพ่อของสามีปู่ย่าตายายของสามีนะลงไป
ครับ
แล้วก็ลูก หลาน ที่มาจากอะไร จากสามีนะครับ
อืม
อันนี้คือ กรณีที่ไม่ได้นะครับ ส่วนรอฎอนี่รู้อยู่แล้วก็คือมาจากกลุ่มคนที่ร่วมดื่มน้ำนม
ครับ
ใครที่เป็นพี่น้องกับคนนี้ เราเป็นพี่น้องกับเขาก็ถือว่าเราเป็นหนึ่งในสมาชิก
อืม
นะ อันนี้คือในกรณี ที่ไม่สามารถแต่งงานกันได้ ไม่สามารถแต่งงานอันนี้คือคำว่ามะฮรอมก่อน
อืม
อันนี้คือคำว่ามะฮรอม ทีนี้เวลามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแน่นอนที่สุด ในศาสนาเนี่ยตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าโอ้โหมีเวลาไหมเนี่ย เวลาหมดละเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญด้วย
นี่ ต้องเดี๋ยวพี่น้องท่านไหนเชิญอาจารย์มีบรรยายเอาเรื่องนี้เลยครับ ขึ้นชาร์ตเลย
เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย มันจะมีประเด็นในเรื่องของว่าสภาพของสตรีคือแน่นอนโดยหลักเดิมก่อนผมปูอย่างนี้หลักเดิมก่อนนะการเดินทางทุกการเดินทางนะ
อืม
การเดินทางของผู้หญิง ที่เป็นการเดินทาง1วัน2วัน3วันหรือเป็นการเดินทางในลักษณะที่อยู่ในความหมายซะฟัรเนี่ยโดยหลักการพื้นฐานแล้วเนี่ย การเดินทางนั้นจะต้องมีคนที่เรียกว่าเป็นมะฮรอมเดินทางไปด้วย
อืม
นั่นแปลว่าการเดินทางของผู้หญิงในการเดินทางนะไม่
ครับ
คำว่าซะฟัรในนิยามทางวิชาการเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการออกจากบ้านไปตลาดนี้นะ
อืม
มันคือการเดินทางที่เก็บสัมภาระเดินทางไกล ลักษณะอย่างนี้เนี่ย โดยหลักการแล้วเนี่ยมันมีหะดีษบอกชัดเจนเลยว่า จะต้องมีคนที่เรียกว่ามะฮรอม
มารอม
ฉะนั้นผมสรุปตรงนี้ก่อนว่า มะฮรอมจึงเป็นเงื่อนไขของการเดินทาง
อืม
แต่มะฮรอมไม่ได้เป็นเงื่อนไขของการทำอิบาดะห์
อืม
คนละเรื่องนะ
แยกก่อน
ทีนี้ข้อที่สอง คำว่าเดินทางเนี่ย มันนับยังไง พี่น้องเคยรู้ไหม ผมให้ไปประเด็นที่สอง การเดินทางนั้น หลักการให้พิจารณาที่จำเป็นต้องมีมะฮรอมนะ
ครับ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้น แล้วเราเดินทางมาจนถึง จุดหมายปลายทาง
อืม
เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แล้วพื้นที่นั้นมีความปลอดภัย
ครับ
มะฮรอมไม่จำเป็นต้องอยู่แล้ว
อืม
เชคบินบาสแยกระหว่างซะฟัรกับอิกอมะห์ แยกระหว่าง
การเดินทาง
การเดินทางกับการไปพักอยู่
อืม
ว่าการพักอยู่นั้นไม่จำเป็นต้องมีมะฮรอมแล้ว
ครับ
แต่มีเงื่อนไขตราบใดที่พื้นที่นั้นปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อการใช้ชีวิต
อืม
นี่คือประเด็นต่อมาก็คือ ในกรณีที่เป็นฮัจญ์ที่วาญิบ
ครับ
ตรงนี้มีการขีลาฟของพวงปราชญ์ซึ่งเดี๋ยวมีรายละเอียดจะบอกว่าผู้หญิงที่ไม่มีมะฮรอม อนุญาตให้นางเดินทางไปหรือไม่
อืม
แล้วใช้หลักการหลักฐานข้อไหน ในการที่จะ พิจารณาซึ่งแน่นอนเรากำลังพูดถึงการเดินทางนะ
ครับ
ไม่ได้พูดถึงว่าฮัจญ์ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เพราะไม่มีปราชญ
ผล อืม ผลของอิบาดะห์ไม่เกี่ยว
์คนไหนไปบอกเลยว่าถ้าผู้หญิงไม่มีมะฮรอมแปลว่าฮัจญ์ใช้ไม่ได้อุมเราะห์ใช้ไม่ได้ละหมาดไม่ซอไม่มีใครพูดเลย
อืม
แต่เขากำลังพูดถึงเรื่องว่าการเดินทางเนี่ยจำเป็นต้องมีและถือเป็นความจำเป็นที่ถ้าไม่มีถือเป็นความผิดไหมถือเป็นความผิดระดับไหน
อืม
แต่จะไม่มีใครพูดว่าถ้าเกิดผู้หญิงเดินทางไปแล้วแล้วไม่มีมะฮรอมจะส่งผลกับอิบาดะห์ที่ทำเนี่ยอันนี้ไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลย
อืม
เราต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อน
ครับ
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย มันต้องมีเวลาอธิบาย
เดี๋ยวจัดที่สุเหร่าเลยนะ
ฮะ
ถ้าจะทิ้งระเบิดไว้แบบนี้จัดที่สุเหร่าเลย
ไม่ใช่คืออย่างนี้ผมไม่อยากจะทำความเข้าใจเชิงวิชาการ
ไม่จริงๆอาจารย์มีเนี่ยตั้งใจจะพูดเรื่องนี้ตั้งแต่กลับจากฮัจญ์แล้วแต่ว่า แค่เปิดไปทีละนิดมันยังไม่มีช่วงเวลาที่อยากจะอธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจว่าต้องแยก
ยังไม่มีช่วงเวลา จริงๆวันนี้ก็เข้าใจว่าเวลาพอแต่ก็หมดละไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังคุยว่า
ผมว่าไม่พอตั้งแต่ตอนเข้ารายการแล้ว
<laughs> ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรพี่น้องเดี๋ยวยังไงผมอยากจะมาสานต่อเรื่องนี้ให้จบ
อืม
ผมให้เป็นข้อมูลทางวิชาการ เพราะเพื่อเราจะได้กำหนดตัวเราได้อย่างถูกต้องในมิติของวิชาการ
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ปราชญ์ได้มีความเห็นแตกต่างกัน
คีรา
ในประเด็นนี้
ฟแบบไหนเนี่ยต้องอธิบายอืม
นะครับให้พี่น้องได้เข้าใจนะ แต่หลักเดิมของมันเลยเนี่ยแน่นอนที่สุดก็คือการเดินทางของสำหรับผู้หญิง การมีมะฮรอมคือสิ่งที่มันสอดคล้องกับหลักการอันนี้คือหลักก่อน
อืม ครับ
แต่ประเด็นที่ปราชญ์มีความเห็นต่างหนึ่งกรณีที่เป็นฮัจญ์ฟารดู
อืมอิบาดะห์ใช้ได้ไหมอืม
สองกรณี ก็ อิบาดะห์ใช้ได้ไหมนี่ไม่ขัดแย้ง
ไม่มีเลย
ไม่ขัดแย้งอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ขัดแย้งว่า อนุญาตในการเดินทางหรือไม่
อืม
เพราะไม่ส่งผลกระทบกับอะกีดะห์กับอิบาดะห์อยู่แล้ว
ครับ อิบาดะห์อืม
อันนี้ปราชญ์ที่มีความเห็นว่าจำเป็นต้องมีก็พูดว่าไม่เกี่ยวกับอิบาดะห์นะ
อืม
อิบาดะห์ต่างหากและสิ่งที่เป็นอะไรฮะสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือระหว่างการเดินทางนะ ระหว่างการเดินทางยกตัวอย่างสมมติเด็กคนหนึ่ง อยู่ใต้จะเดินทางมาเรียนที่ภาคกลางเนี่ย
ครับ
ที่จำเป็นที่ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยคือในระหว่างที่นางเดินทาง
มารอมพามาส่ง
เมื่อมาถึงที่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ละ
อืมปลอดภัยแล้วเข้าที่พักแล้วอืม
อันนี้คือหลักก่อน ให้เข้าใจแปลว่าเมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะอันนั้นไม่ใช่จำเป็นละแล้วผมไม่ได้พูดเองนะไปดูในตำราของอุลามะได้ที่เขาอธิบายเรื่องนี้
ผมว่าจัดที่สุเหร่าอ่ะ2 ชั่วโมง
นะ ก็เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวดูโอกาสเราจะได้มาอธิบายเพราะมันจะได้เป็นข้อมูลทางวิชาการ
อืม
เพื่อที่จะเอาไปศึกษาไปทำความเข้าใจ
ครับ
นะ